มีแววมีแวว เดี๋ยวไป mix เสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ กับเด็กหญิงคนนี้ครับ ในระยะแปดเดือนเศษๆจากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม และรางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชน จากคมชัดลึกอวอร์ดเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บทุนมสามอยากนำเสียงไทยที่ บอกคำว่าฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บเก็บ ขอเพียงได้อยู่ในวง เอาความฝัน จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาล หากมันเบาร้อนมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ยืนงงหัวหน้าวงหรือพ่อวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม
จะเป่าคาถามหาตะบาน ใครไม่ให้รางวัลให้ไอ้นั้น บวมเป่ง หน้าท้องให้ลายพลอยนมก็ห้อยตรงเตงหัวให้หนีเที่ยวเก่งเล่นตอกเด้งให้เสียเจ้ามือ
เดี๋ยวเพลงอะไร
คาถามหากู
อุ้ยเขามีแต่คาถามหานิยม
กระช่างแล้วกูนี่คาถามหากูหวัดดีจ้าป๋า
อุ้ยทีมงานเจ็ดประจันบาน
ป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามากี่คน
วันนี้มาเจ็ด
มาเจ็ดคน
ใช่มาเจ็ดคนเหมือนเดิม
อ้าวเจ็ดประจันบานเหรอ
<laughs>
ขอบคุณค่ะโอ้ยสุขภาพแข็งแรงเด้อป๋าเด้อ
เมื่อแกงแรกใส่รุ่นนี้ปึงปังคืออย่างนี่
ป๋าเอาป๋าเอามาให้หนึ่งร้อยบาทก็ขอให้ป๋ารวยเป็นร้อยร้อยล้านนะจ๊ะ
โอ้
เออถ้าคนไหนที่ยังไม่เอามาให้ก็รีบรีบนะอืมเป็นอย่าง
ทำไม
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีอ้าวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะว้าย
มึงเฮ็ดยัง
เอากูขอบคุณเขาเด็ก
เอาเจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเอา เอาลองให้เรา เอา เอาละเอาละ
โอ้ยกูว่ามันเลี่ยงเหยียบไฟอีปอบ
กูก็เฮ็ดเพชร
เอออย่าพูดนะถิ่นถิ่นเขานะเนี่ย
เนี่ย
เออ
โอ้ลืมไปว่าลพบุรีบ้านมึง
ญาติกูอยู่แถวนี้เยอะเลย
เหรอ โอ้กูรู้แล้วมึงอยู่หมู่บ้านไหน
บ้านไหน
เอาบ้านกล้วย
มึงอยู่ตำบลบ้านกล้วย เพราะมึงเพราะมึงชอบกินกล้วย
ใช่ ญาติพี่น้องกูอยู่
เยอะ
อยู่อยู่นี่เยอะเลย
โอ้เดี๋ยวจูนสมองนิดหนึ่ง
มีแต่มีตำแหน่งด้วยนะ
โอ้ดีขึ้นเว้ย
ญาติกูมีตำแหน่งด้วยทุกคนเลย
เออตำแหน่งอะไร
เป็นจ่าก็มีเป็นหมู่ก็มี
โอ้โหจ่าทหาร
ไม่ใช่จ่าฝูง
จ่าตำรวจ
จ่าฝูง
โอ้ดีแล้วมีเพื่อนเป็นลิงกูสวัสดีพี่น้องบ้านหมีก่อนสวัสดีค่ะพี่น้องบ้านหมี
ลิง โอ้ย
บ้านหมี่ลพบุรี อ่าเจ๊
เออ
เจ๊เพนฟางอัดอยู่ไหนเนาะ ไหนว่าจะทำไฟมาลวงมา
อะไรไฟมาลวง
พวงมาลัย
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาเตรียมไว้ให้มึงแล้ว
พวงมาลัยเหรอ
เป็นพวงเลย
พวงมาลัยเหรอ
พวงหลีด
อย่าพึ่งอันนี้พึ่งอายุเจ็ดสิบห้าเอง
เจ็ดสิบห้า
จ้า
เออ
เจ็ดสิบห้าอ๋ออยู่ได้อีกสองปี
ว่า
เจ้าก็ว่าเล่าไปทัว
<laughs> พี่น้องเอ้ยฉันมาตั้งแต่วันวัน
อืม
ไม่รู้จะไปไหนก็เลยเข้าไปแวะอยู่ในวัด
อ่า
ไปนอนอยู่ในวัดพี่น้องเอ้ยพอดีเจ้าอาวาสอยู่นั่นจำคำมอดได้
เออ
ว่าจะไหนละมอด
เออขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณหลายๆที่มีน้ำใจให้ผม
เบย
ขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมที่ให้เงินผมคนละเล็กละน้อย
จ้านั่นแหละพอไปเที่ยวเขาวัดเจ้าอาวาสท่านก็จำได้
อืม
ที่แรกฉันว่าจะไปขออิงออนท่านนั่นแหละนั่นนั่นอิงออนนั่น
เอามาอาบน้ำ
เออ
ได้ไหมได้ไหม
พอดีท่านบอกว่าอิงออนหมดเหลือแต่พรโยมเอ้ย ท่านก็เลยให้พร
โอ้
อ๋อ
อ้าวกูกลับแล้ว
จ้า
ฮะ
ไอพรยังไงอ่ะ
ฮะ
ถ้าไอพรยังไง
เอาเวลาพระให้พร
เออ
ที่นี่กูอยู่กับวัดกูก็ได้เลยได้ห้อย
ได้หยัง
ได้เลขนั่นเดียว
อ้าว
ได้เลข
ตัวไหนล่ะ
กูจะบอกมึงอย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่น้องบ้านเมย์ได้ยิน ท่านบอกว่าสามมานะงวดเนี้ย
เขาใบเป็นปัญหาหรือไง
บาท
เออพอพอกูนั่งลงนะเจ้าอาวาสวัดวัดอยู่ใกล้ๆนี่แหละท่านก็บอกว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
อืม อ่ะ
สองหูกูเลยแหลม
สามมา
เออ
แล้วจะเอาตัวไหนใส่
กูคิดอยู่นี่แหละเออแต่พอกูคิดได้นะ
ยังไง
กูรักกูได้สามโอ้ตัวเดียวก็เอาวะ
เออ
เออ
ทีนี้พอกูจะลงมาจากเจ้าอาวาสเจ้าก็มีโถน้ำชาตั้งอยู่ข้างๆเจ้าอาวาส
อืม
เออกูคนเลยไปลินน้ำชาเพื่อจะถวายท่าน
อืม
ตอนกูลินอยู่ท่านก็ท้วงกูมา
ว่าจังได
ว่า โยมระวังหก
อุ้ยแม่นแล้วยายหมอด
สามหกหกสามเก้าสามสามเก้าเป็นไปได้งวดนี้
น่ะ
มีเฮียนขายเฮียนมีรถขายรถ
อ้าว เออบัดนี้กูไปเข้าห้องน้ำพอกูมานี่มึงเอ้ยกูมาเข้าห้องน้ำจังไหนคนหลายปันนี่เต็มบอกว่า
อืม
ปวดท้องก็ปวดพี่น้อง
จะจะไหนบัดเนี่ย
พอกูกำท้องไปเนาะกูว่าโอ้ยมันเห็ดมาหาแม่มันอย่างน้องหูขี่นี่กูว่า บัดนี้พอไปเข้าห้องน้ำแทนที่จะได้เข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าคนเต็มหมดเลย
คนเต็มหมด
เออด้วยความปวดแรงๆกูก็เลยเคาะประตูเลยก๊อกก๊อกก๊อก ข้างในตะโกนมาเลย
ว่า
เฮ้อเฮ้อคนมีคนมี
เออ
กูก็ตะโกนกลับเลย
ว่า
อ้าวแล้วคนจนขี้ไม่ได้ไง
โอ
นี่ห้อง้น้ำเนี่ย
ย อีเวนมึงเอ้ย
อะไร
เขาบอกว่าข้างในเนี่ยคนมีคนมีมีคนอยู่
เหรอ
เออ
เจ้าน่ะไม่เข้าใจเอง
ไม่ให้เจ้าเลย
เข้าใจ
ถ้าเข้าใจสิ
อันเดียวกัน
แหลม
พ่อ
มึงอยากไม่ให้คนว่าหน้าเหมือนลิงไหมกูจะบอก
เออผม
ทำยังไงอ่ะ
มึงบอกมันหน่อยสิ
ผมก็เบื่อเหมือนกันนะว่ะ
เอาเจ้าที่เจ้าอยากเศร้าเป็นลิงบ่
อยากเศร้า
เจ้าง่ายดังไปยูเอล เศร้าเป็นเลย
แม่มึงที่สินอนได้ที่เป็นฉี่มันขึ้น
วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ
เอาขอบ
ครับ